สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรนะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนของเรานะคะ เด่นบนหลักหน่วยหลักสิบนะคะ 5 ตัวบนอย่างเดียวนะคะ บนสูตรที่ 1 ก็คือตัวที่เรายึดหลักไว้นะคะ ทุกคน แล้วก็สูตรที่ 2 นะคะ มาประกบกันนะคะ จะได้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่า เราจะเอาสูตรของเรานะคะ มาไอ้นี่กันนะคะ ทุกคนเนาะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของแอดทั้งสองสูตรนะคะ บนทั้งสองสูตรค่ะทุกคนนะคะ เด่นบนทั้งสองสูตรนะคะ แต่ว่าตัวที่ยึดหลักนะคะ ตัวที่ยึดหลักจะเป็นสูตรนี้นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคนนี่เด้อ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ส่วนมากนะคะ จะลงวันเสาร์วันอาทิตย์เด้อค่ะ ทุกคนนะคะ เด่นบนที่เป็นสูตรหลักของเราเลยนะคะ เด่นบนที่เป็นสูตรหลักของเราก็คือเด่นบน 5 ตัวเหมือนล่างอะค่ะ ทุกคนนะคะ เหมือนล่างเลยนะคะ 5 ตัวนะคะ ทุกคน แต่ FC ไม่ได้สังเกตหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ 5 ตัวนะคะ แอดจะให้อย่างนี้ทุกงวดนะคะ แล้วก็มันก็กอดคอกันแตกนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ กอดคอกันแตกนะคะ 356 นะคะ 356 กอดคอกันแตกเลยนะคะ อันนี้คือเด่นบนสูตรที่ 1 ตัวที่เป็นสูตรหลักของเรานะคะ เหมือนล่าง 5 ตัวค่ะ ตั้งหลักไว้ก่อนเลยนะคะ บนมีเด่นอะไรนะคะ นี่นะคะ เราก็จะหาตัวมาตัดเอานะคะ ทุกคนนะคะ อันสูตรบนกับสูตรล่างนะคะ แอดทำไม่เหมือนกัน <laughs> แอดทำไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ นี่เห็นไหม 356 นะคะ นี่ 356 นะคะ ทุกคนเนาะ 563 มันออก 07 นะคะ ตัวนี้คือเด่นบนสูตรหลักของเรานะคะ 5 ตัวนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้ว มีหลุดอยู่นะคะ มีหลุดตั้งแต่ต้นงวดอะ สองงวดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ เข้ามาแล้ว 11 งวดนะคะ ทุกคนนะคะ เข้ามาแล้ว 11 งวดเนาะ นี่นะคะ เราก็จะเอาสูตรที่ 1 นะคะ กับสูตรที่ 2 นะคะ ไปชนกันเพื่อที่จะหาเด่นบนนะคะ คลิปนี้นะคะ แล้วก็รวมแต้มนะคะ รวมแต้มสูตรใหม่นะคะ รวมแต้มสูตรใหม่ เพราะว่าสูตรเก่านี่หลุดนะคะ เข้าแค่ตัวเดียวเองเนาะนะคะ แอดก็จะมาให้ดูรวมแต้มนะคะ หลักลงหลักร้อยเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เอาแต้มไปอยู่ไหนวะ นี่นะคะ แล้วก็รวมแต้มนะคะ เด่นบนนะคะ ปะทะกันแล้วก็รวมแต้มนะคะ ทุกคนนี่นะคะ แต้มเนาะ แต้มเข้าแค่บนอย่างเดียวเองนะคะ คือ 6 คือแต้ม 9 นะคะ เข้าแค่ 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวล่างแล้วก็ 3 ตัวหลุดนะคะ แอดก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่อีกแล้วนะคะ คลิปนี้มี 2 3 4 แนวทางนู่นเด้อทุกคนนะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบน เด่นบนชน เด่นบนชนบนนะคะ จะได้เด่นตัวไหนนะคะ ทุกคนนะคะ ก็คือ แล้วก็รวมแต้มนะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ แอดจะให้ตัวไหนอะไรยังไง นี่คือเด่นบนสูตรหลักของเรานะคะ คือสูตรที่ 1 นะคะ มาดูกันนะคะ บนงวดนี้จะได้ตัวไหนนะคะ พอดีแอดจะลงแต้มพอดีไงคะ ก็เลยเอ๊ะไหนๆจะลงแต้มแล้วคลิปแต้มแล้วก็เลยเอาแต้มเป็นตัวแถมแล้วกัน <laughs> เอาแต้มเป็นตัวแถมนะคะ เอาเด่นบนสูตรหลักไว้ก่อนนะคะ เด่นบนของเรานะคะ งวดนี้นะคะ 789001 ค่ะทุกคนนะคะ เลขขึ้นสูงนะคะ งวดนี้นี่เห็นไหมมันจะเละๆหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะมันก็จะเละๆหน่อยสถิติของเราเนาะทุกคนนะคะแอดก็วงกลมใช้งานตัวเองนะคะ อาจจะทับตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขออภัยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ไม่ได้ไปก็เขียนแค่นี้นะคะ ทุกคนเขียนแค่เป็นเด่นบน2สูตรชนกันนะคะ นี่เนาะ789012นะคะ789เอ้ย78901นะคะ นี่คือเด่นบนของเรานะคะ บนต้องมี7มี8มี9มี0มี1นะคะ ทุกคนนะคะ เด่นบนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้สูตรที่2นะคะ จะใช้เป็นทั้งเด่นบนตัวชน แล้วก็เป็นทั้งไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะมาดูกันนะคะ นี่นะคะ เด่นบนทั้งสองสูตรนะคะ ทุกคนเนาะแคปเอาค่ะ เด่นบนทั้งสองสูตรนะคะ ตัวนี้นะคะให้ดูตัวนี้ตัวนี้เอานี่นะงวดนี้ค่ะ งวดนี้ที่เราได้45นะคะ งวดนี้ที่เราได้45นะคะ แต่ว่า5ไปนู่นค่ะ5ไปหลักร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นบนสูตรนี้แอดก็ชอบนะคะ เพราะว่ามันจะชนกันเหลือแค่2ตัวนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาสูตรอื่นมาชนนะคะ ยังไม่ได้ลองนะคะ ไม่แน่ถ้าเอาสูตรอื่นมาชน ให้มันเป็น3ตัวบอกค่ะทุกคนนะคะแต่สำหรับแอดว่า2ตัวนี่กำลังโอเคนะคะ ทุกคนเนาะแต่ว่ามันไปหลักร้อยนี่สิคะทุกคนนะคะ มันไปหลักร้อยเนาะตัวนี้นะคะ หรือใครจะหาตัวมาชนสูตรนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดค่อยว่ากันใหม่นะคะ ทุกคนนะคะเผื่อแอดมีเผื่อคิดสูตรใหม่ได้นะคะ <laughs> เผื่อคิดสูตรชนใหม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่านี้แอดเอาใช้สูตร1กับสูตร2ชนกันนะคะเอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนของเรางวดประจำวันที่นะคะ เด่นบน2สูตรเลยนะคะ สูตรที่1นี่คือสูตรหลักนะคะ แล้วก็สูตรที่2นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเอาสถิติให้ดู เด่นบนสูตรที่1 7 8 9 0 1นะคะ เด่นบนสูตรที่2นะคะ1 6 2 7ค่ะ ทุกคนนะคะ เด่นบนนะคะ บนของเราชนกันแล้วนะคะ ที่1 7ค่ะ ทุกคนนะคะ บนของเราชนกันแล้วตอนนี้ที่1กับ7นะคะต้องมี1มี7แน่นอนค่ะ งวดนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ดังหรือยังคะ <laughs> ดังแล้วบ่จ้าแอดเพิ่งจะทำนะคะเพิ่งจะทำค่ะ ทุกคนจะทำแต้มนะคะ จะทำแต้มไปสรุปล่างนะคะ ก็เลยเพราะว่ามันก็ต้องลงคลิปแต้มให้ FC ด้วยนะคะ ก็เลยลงอันนี้ไปด้วยนะคะ ให้อยู่คลิปเดียวกันเลยนะคะ ทุกคน <laughs> มันจะบ่หลายคลิป แอดเมื่อยอัพเนาะจ้ะเนาะ นี่นะคะ เอาลองดูนะคะ นี่เด่นบนนะคะ มาดูสถิตินะคะ มาดูสถิติค่ะทุกคนนะคะ นี่สถิติเด่นบนสูตรที่ 1 นะคะ คือสูตรหลักของเรานะคะ เราจะยึดตัวนี้เป็นหลักนะคะ ก็คือบนต้องมี 7 มี 8 มี 9 มี 0 มี 1 จะกอดคอกันมาไหมนะคะ ดูสถิติได้เลยนะคะ นี่กอดคอกันมาเอง 3 5 6 นะคะ เด่นบนนะคะ แตก 3 5 6 นะคะ ทุกคนนะคะ 3 5 6 หวยออก 5 6 3 เนาะ อันนี้ก็ 6 2 กอดคอกันมา อันนี้ก็เป็น 9 7 นะคะ แต่ว่าไม่ มันมาหลัก มันมากอดกันกับหลักร้อยนะคะ มันไม่ไปกอดกันกับหลักหน่วยหลักสิบนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ เด่นบนสูตรที่ 2 นะคะ เด่นบนสูตรที่ 2 นี่คือสูตรชนของเรานะคะ ทุกคนนะคะ สูตรชนนะคะ มาดูกันนะคะ งวดนี้นะคะ บนต้องมี 1 มี 7 นะคะ สายวิ่งนะคะ เตรียมตัวโลด สายวิ่งค่ะทุกคนนะคะ ได้เงินใช้โลดค่ะ ไปหลักร้อยก็ช่าง ได้เงินใช้ชัวร์นะคะ ไม่มี 1 ไม่มี 7 ก็ตัวใครตัวมันนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ 1627 นะคะ สูตรนี้นะคะ แอดจะใช้เป็นทั้งเด่นบนแล้วก็ 10 บนนะคะ ทุกคนนะคะ 1627 ค่ะทุกคนนะคะ 1627 นะคะ ตอนนี้นะคะ ชนกันอยู่ที่ 17 นะคะ สองสูตรนะคะ ชนกันอยู่ที่ 17 ค่ะ นี่คือสถิติของเรานะคะ ไปหลักร้อยก็ซ่าง ข่อยนับเอาคือเก่า 1627 ค่ะ ตอนนี้ชนกันอยู่ที่ 17 แล้วนะคะ บนของเรานะคะ 1 กับ 7 ตัวใดเนาะสิมาบาด เอานี่นะคะ แคปเอานะคะ เราก็จะมีสถิติให้ดูแบบนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ นี่ก็คือที่เขียนให้แล้วนะคะ ตัวชนนะคะ อันนี้ก็เตรียมจะออกงานแล้ว ให้แคปอีกรอบนะคะ เดี๋ยวไปดูแต้ม อ๋อ มันยังติ๊กไม่ได้ แอดจะไปกากบาทถูก อ๋อ สงสัยจะเข้าแล้วเหรอคะ <laughs> สงสัยจะเข้าแล้วนะคะ ติ๊กบ่ทันได้ เอานี่นะคะ แคปเอาค่ะทุกคนนะคะ เด่นบนสองสูตรของเรานะคะ มาดูแต้มนะคะ แต้มสูตรใหม่ของเรานะคะ ไม่มีสถิติใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนนะคะ บ่มีสถิตินะ วัดกันงวดต่องวดเลยนะคะ สำหรับสายแต้มนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนนะ แต้มนะคะ แต้มรัฐบาลไทยสูตรใหม่ค่ะ New version สูตรใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ รวมแต้มรัฐบาลไทยเลยนะคะ แต้มสองตัวบนนะคะ ทุกคน 8 9 0 1 2 3 4 นะคะ เจอสัญจรนะคะ โอ้ย แอดลืมเขียนว่าสัญจรเนาะ นี่นะคะ ทุกคน มันจะสู้สัญจรได้ไหม เอาไม่แน่นะ สัญจรนะคะ ทุกคน สัญจรระวังดับหน่อยเด้อค่ะ โอ้ย มดแดงกัดอีกแล้ว โอ้ย นั่นคอยมดแดงมันมากินขนมแอด อู้ ขออภัยค่ะทุกคน สองแต้มสองตัวล่างนะคะ 8 9 0 1 2 3 4 นะคะ ทุกคนนะคะ แต้มสามตัวบน 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ นี่คือแต้มสูตรใหม่ของเรา New version ค่ะทุกคน New version นะคะ ไม่มีสถิติใดๆให้ดูนะคะ งวดต่องวดเลยนะคะ วัดใจกันงวดต่องวดเลยนะคะ เพราะว่าแต้มไทยนี่หลุดบ่อยนะคะ ยังหาตัวที่จึ้งๆไม่ได้เลยนะคะ ปรับเปลี่ยนสูตรไหนนะคะ มันก็ปรับตามแอดนะคะ แอดขยับมันก็ขยับตามแอดนะคะ แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ มันผิดที่แอดหรือผิดที่ยังไงนะ หาตัวยึดหลักไม่ได้เลยนะคะ แต้มรัฐบาลไทยนี่ยากจริงๆนะคะสำหรับแอดนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าจะหลุดก็ไม่หลุดตลอดได้เพิ่น หลุดบ้างมาบ้างนะคะ เราจะได้ไปใช้3ตัวที่เหลือเนาะทุกคนเนาะ เฮ้ยย่านแต่เฮารวยเดี๋ยวนี้ เอานี่นะคะ ทุกคนแคปเอานะคะ นี่แหละค่ะ ก่อนที่เราจะไปสรุปล่างนะคะ ก็มาเอาแต้มให้ FC ก่อนนะคะ เจอกันแน่นอนนะคะ ชุดสรุปล่างนะคะสิสรุปแล้วจ้ะแอดสิสรุปแล้วแอดสิฟันเลยค่ะ FC บอกแอดรีบฟันหน่อยจะได้ตัดทิ้งว่าสั่นโอ้ยพวกเจ้าก็ให้เกียรติเม็ดเดียวข่อยเนี่ยข่อยอุตส่าห์ฟันวัดใจวะ <laughs> แอดฟันตัวไหนไม่มาตัวนั้นบอกค่ะเอาโชคดีค่ะทุกคนมานๆเฮงๆปังๆรวยๆกันสวัสดีค่ะโชคดีจ้า